สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองห้าหกห้า รอบใหม่ง่ายๆผ่านมือถือกันค่ะ ก่อนรับชมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome เลยค่ะ จากนั้นพิมพ์ค้นหาตรงช่องนี้นะคะ พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ แล้วให้ค้นหาชื่อเว็บไซต์นะคะ ชื่อเว็บไซต์ก็คือ เอช ที ที พี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ลงทะเบียนค่ะ และจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะกดยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะให้กดว่าไม่ยินยอมนะคะ เมื่อเข้าหน้าจอนี้นะคะ ให้เรากดคำว่าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ จากนี้จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้กดคำว่าเริ่มลงทะเบียนตรงนี้เลยค่ะ แล้วให้เราใส่เลขประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียนตรงนี้เลยค่ะ พอใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จแล้วให้กดคำว่าตรวจสอบข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเจอหน้าจอนี้ค่ะ และให้เลื่อนหน้าจอขึ้นและกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะคะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยจะต้องตรงกับบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของการกรอกข้อมูลช่องใดที่มีลูกศรสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ให้กดไปที่ช่องได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกให้ตรงกับข้อมูลของเราเลยค่ะ สำหรับช่องไหนนะคะที่ไม่มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมให้กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนชื่อกลางคนไทยจะไม่มีชื่อกลางนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลื่อนขึ้นค่ะ ตรงนี้ให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เลขสองตัวหน้าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้กดคำว่าขั้นตอนถัดไปค่ะ แล้วจากนั้นนะคะจะเข้าสู่หน้าจอนี้ในส่วนของข้อที่หนึ่งสถานะปัจจุบัน ให้กดช่องนี้นะคะ แล้วจะมีเมนูไม่มีบัตรสวัสดิการ หรือว่ามีบัตรสวัสดิการให้กดเลือกเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนหน้าจอขึ้นแล้วข้อห้าเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้สะดวก ให้เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ในช่องนี้ค่ะ ในส่วนของเบอร์โทรสามารถใช้เบอร์ใครก็ได้ค่ะ ที่สามารถติดต่อผู้ลงทะเบียนได้สะดวกค่ะ ข้อหกนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันให้กรอกที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็ได้นะคะ จากนั้นให้กรอกข้อมูลแต่ละช่องได้เลยค่ะ ในส่วนของตำบลนะคะ ถ้าพิมพ์ชื่อลงไปก็จะมีอำเภอหรือว่าเขต แล้วก็รหัสไปรษณีย์เด้งขึ้นมาให้เราเลือก เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ในส่วนของอำเภอจังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ ก็จะเด้งข้อมูลอัตโนมัติตามช่องเลยค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของข้อ เจ็ด ให้เราเลือกวุฒิการศึกษาได้เลยค่ะ ข้อ แปด นะคะ ให้เลือกว่ามีหรือว่าไม่มีสามีภรรยาที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ให้เลือกว่าไม่มี จากนั้นมีบุตรอายุต่ำกว่า สิบแปด หรือไม่ ถ้ามีให้กดจำนวนบุตรด้วยนะคะ และให้เลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ ในข้อ เก้า ให้เลือกว่ามีการผูกบัตรประจำตัวเข้ากับพร้อมเพย์หรือไม่ ให้เลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของอาชีพหลักนะคะ ให้เลือกว่าว่างงานหรือว่ามีงานทำ ถ้าว่างงานให้กดเลือกว่าว่างงานนะคะ แล้วก็กดเลือกช่องนี้ได้เลย จากนั้นจะมีเมนูเลือกว่าพร้อมทำงานหรือว่าไม่พร้อมทำงาน ถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการนะคะ ให้เลือกไม่พร้อมทำงานได้เลยค่ะ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ ในส่วนของรายได้ก็ให้กดติ๊กเลือกได้เลยนะคะ ถ้ามีตัวเลือกว่ารายได้มาจากไหนก็กดเลือกได้เลยค่ะ ข้อ สิบสาม นะคะ หนี้สินในระบบและนอกระบบนะคะ ก็ให้กดเลือกได้เลยค่ะว่าเรามีหรือว่าไม่มี ข้อ สิบสี่ นะคะ ให้เลือกว่าต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือในด้านใด ถ้าต้องการให้กดเลือกว่าต้องการนะคะ จากนั้นจะมีเมนูให้เลือก ก็ให้ติ๊กเลือกตามต้องการของเราได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เลื่อนหน้าจอจนสุดเลยค่ะ ก็กดเลือกขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ และเมื่อเช็คข้อมูลถึงด้านล่างสุดแล้วนะคะ ก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่เงื่อนไขและข้อตกลงในการลงทะเบียน ลองเลื่อนอ่านดูนะคะ พอเลื่อนอ่านมาถึงด้านล่างแล้วนะคะ ถ้าเรายอมรับแล้วก็มีข้อมูลตรงตามเงื่อนไขนะคะ ให้กดติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมทั้งสองช่อง แล้วก็กดยืนยันค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแจ้งว่าบันทึกข้อมูลแล้วให้กดตกลงได้เลยค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะอีกครั้งนะคะ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นแล้วก็กดตรวจสอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ใส่เลขบัตรประชาชน วันเกิด เดือนเกิด ปีพศเกิด แล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลค่ะ และจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ จะมีข้อมูลแจ้งว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับท่านที่มีครอบครัวต้องนำเอกสารไปยื่นที่จุดบริการรับลงทะเบียนนะคะ แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีครอบครัวนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนให้จบในเว็บได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องไปยื่นเอกสารอีก แต่ให้มาตรวจสอบผลการลงทะเบียนด้วยนะคะ ว่าผ่านหรือว่าไม่ผ่านตามช่วงเวลาดังกล่าวนี้เลยค่ะ ดูตามตารางนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งจะมีการประกาศผลทุกวันศุกร์ค่ะ ถ้าข้อมูลไม่ผ่านนะคะ ก็สามารถไปแก้ไขข้อมูลได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส หรือว่าธนาคารออมสินทุกสาขาได้เลยนะคะ แล้วก็สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ ที่ว่าการเขตกรุงเทพนะคะ สำนักงานเมืองพัทยาค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์ช่องข้าวหอม Channel นะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ